สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาสร้างรหัสใหม่นะครับ ในแมป Tower Difficult Chat Obby อะไรนี่แหละเฮ้ยใครเนี่ยอ๋อนี่เพื่อนผมเองนะครับ ถ้าใครอยากติดตามก็ เดี๋ยวขึ้นรูปโอเคขึ้นรูปแล้วนะขอไปจดเวลาไว้ก่อน โอเคนะครับไป แบบนี้ก็เป็น Difficult Chat Obby นะครับก็บอกแล้วว่า Difficult Chat Obby จะแบ่งเป็นแบบ part ๆเลยนะ ง่ายมะง่ายมากเลยหลังๆนี่แหละ แต่ถามว่าผ่านได้ไหมมันผ่านได้หมด ตัวนี้คืออีกรหัสหนึ่งนะครับ พอใช้อัดแบบนี้เสร็จก็ไม่ได้เล่นมันแล้ว โอ้ยโอ้ยจะตก คือใช้เราใช้เลยว่าง่ายๆเลยนะครับคือใช้เราใช้เลยใช้แล้วจบเลยไม่ได้ใช้มันอีก แต่เพื่อนรอด้วย
นายถึงด่านเลย
ไปรอก่อน มัวแต่เดินแล้วก็พูดอยู่เนี่ย
รออยู่ เราก็เดินไปด้วยพูดไปด้วยเหมือนกันนั่นแหละ
แต่คือตอนนั้นไปค้างไปชาร์จไม่ใช่สิไปดูเวลาไปจดเวลาก่อนรอก่อน อุ้ย ง่ายอยู่นี่ ง่ายแบบนี้ก็จะคิดว่าผ่านได้ทุกแมปนะครับแบบ ทุกแมปมาครั้งตอนแรกๆมันง่ายอยู่แล้ว Difficult Chat Obby แต่หลังๆนี่แหละ มันคือของจริงเว้ยไม่ตายด้วย ทำไมเลือดน้อยขนาดนั้น ไม่ตก
ก็เราเดินไม่หลบเลเซอร์เราเดินชนเลเซอร์เลย
โอเคสมควร
เราขี้เกียจหลบอ่ะ
ตายตกตาย อยู่ด่านที่เท่าไหร่เนี่ย รอด้วยคืออันนั้นที่ตกอันนั้นคือตกหรือตัวแตก
ตกแล้วเราก็ค่อยตัวแตก
รอก่อน
พี่เช็คนี่ก็นี่
เอ้า เรียบร้อยอินเทอร์เน็ต disconnect
เกมไม่เอาละโอ้ เป็นอะไรมากวะเนี่ยบักนะลูกค้า ภาพบักตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยกระตุกมาก
เอ้า แบบนี้จะอัดล้มเหลวเหรออย่าพึ่งถ้าคลิปนี้ไม่ได้ลงนะครับก็รู้อยู่แล้วถ้าคลิปนี้ได้ลงก็คือไม่เป็นอะไร
มาแล้ว นี่ภาพมันกระตุกแบบบั๊กอะแบบแหลกมาก
อ้าว มาใหม่
ไม่อยู่ไหนอะ
เบคอนไงจำชื่อไม่ได้เหรอ ไม่คุ้นกับชื่อใช่ไหม
กินเกมที่มันปกติไอ้รหัสทำได้ใช่ไหม
รหัสนั้นผ่านแบบนี้ไปแล้ว
เรายังไม่เคยเล่นเลย
ผ่านแบบนี้ไปแล้วผ่านแค่ไอระดับสูงสุดนะแต่ก่อนแต่ไม่ได้ผ่าน Intense เพราะ Intense ยังไม่เคยเล่นเลยเล่นก่อนที่มันจะอัปเดตมาเล่นก่อนที่เขาจะอัปเดตมา คือแต่ขอบอกได้คำเดียวเลยว่ามันยากอ่ะอาจจะต้องมีการแบบ fast forward คลิป แต่ขอถามในตอนนี้ fast forward คลิปคือตอนนั้นที่ทำคือได้กดข้ามบ้างไหมไม่ได้กดข้ามเลยใช่ไหมแค่ทำให้คลิปมันเร็วขึ้นเฉยๆแล้วก็อัดไปปกติแล้วก็ค่อยไปทำให้มันเร็วขึ้นใช่ไหม
การทำให้มันเร็วขึ้นกับการตัดอะมันไม่เหมือนกันนะการตัดคือ
ไม่ต้องอ่านชื่อไม่ต้องอ่านชื่อรหัสนี้นะคะไม่ต้องไปอ่านมันนะ <laughs> ไม่ต้องไปอ่านมันนะ อย่าอ่านเลย <laughs> อย่าอ่านนะ
การเล่น speed ไม่เหมือนกันการเล่น speed คือการทำให้คลิปไวขึ้นเพื่อไปถึงจุดนั้นไวขึ้นแต่การตัดคือตัดไปปุ๊บถึงเลยอะแบบไม่ต้องมานั่งรอ
หมายถึงคือจะเร่ง speed นั่นแหละคือเร่ง speed ก็คืออัดแบบปกติเลยใช่ไหมเสร็จแล้วก็ค่อยไปเร่งทีหลัง
ไม่
แต่ช่วยสอนใช้ด้วยละกันอ่ะ รอก่อน
เอ้ย
ข้ามได้
หมุนไปไหน
โกงได้
อ้าวเกือบ
เฮ้ยเฮ้ยอย่ากระโดดอย่ากระโดดแบบโชว์เทพมากไปนะถ้าโชว์เทพมากไปก็ตกตายได้เหมือนกันนะ พยายามอย่าเล่นแบบโชว์เทพมาก
อะไรอะ
ไอระดับ Intense ของแบบเนี้ยน่าจะคงจะยากมากๆเพราะไอระดับก่อนที่จะถึง Intense นี่รหัสนั้นกว่าจะผ่านได้นะก็ยากมากเพราะฉะนั้นครั้งนี้ต้องมี fast forward แน่นอน โอ้ย รอด้วย
โหดโหดเวลาชินกับการกระโดดต่อเนื่อง บางครั้งปวดมือก็พักหน่อยไปพักพัก
รอก่อนอยู่ stage ไหน51ใช่ไหม51หรือ52
ห้าสองนะ
รอก่อนอย่าพึ่ง
เราไม่รู้ทำไมเราถึงชอบการกระโดดต่อเนื่อง
พยายามตอนนี้คือไม่ได้เล่นกระโดดประมาท บวกกับอ้างด้วย อยู่ไหนแล้วเนี่ยโอ๊ยรอก่อนไอ้ถึงตรงนั้นแล้วเหรอ
ต้องไปยังไงอ่ะ
อยู่จุดสูงสุดตรงนั้นแล้วรอก่อน ตายตามนี่ไปไงจะกระโดดขึ้นไปทำไม นี่แบบนี้
กดตกอ้าเราไม่รู้
งั้นเดี๋ยวปีนไปรอข้างบนก่อนเดี๋ยวจะไป save ข้างบน เฮ้ยอ๋อ
เราเพิ่งมาเล่น
จริงๆก็เล่น obby ไปเยอะแล้วนั่นแหละแต่เป็นไอ obby อะไรก็ไม่รู้
เราไม่รู้แบบมันสูงเราไม่เราจะเราไม่หาจะไม่หา
เอาจริงก็แพ้ แบบเนี้ย Difficult Chat Obby มันโหดอยู่แล้ว อ๋อไอ้ตรงนี้เล่นง่าย
เดินลุยเลเซอร์ไปเลยเราไม่กลัว
อยากลุยเลเซอร์เอ้ย
เรารออยู่นี่นี่นะ
เออจริงลุยเลเซอร์ได้ ไม่ต้องอ่านชื่อเหมือนเดิมนะครับอย่าไปสนใจชื่อเหมือนเดิม ใช่ไหมไม่ต้องไปสนใจชื่อมันนะ
add ได้แต่อย่า add รหัสนี้
แค่ add ถึงจะ add มาก็ไม่ได้รับอยู่แล้ว แต่ได้โปรดเถอะย้ายมา add รหัสนี้ แต่ถ้าเห็นชื่อที่แท้จริงแล้วก็ add ก็ add มาเลยแต่ไม่รับเพราะก็จะไม่ได้ใช้มันอีกแล้วใช้มันแค่เล่นแบบนี้เฉย แล้วก็ปล่อยทิ้งเลย ปล่อยทิ้งหรือแจกเลยอะ โอเค แจกพออันนี้เดี๋ยวพอจบแบบนี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรแล้วนะครับแจกเลย เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปสั้นๆแจก
ชื่อมันไม่
ดูชื่อ เฮ้ย รอด้วย ตรงนี้มันเสียเวลา อุ้ยเกือบตก
มันว้ามันว้า
รอด้วยอย่าพึ่งหนีไป
ฟังหน้าจอเลย
เล่นจนบักหน้าจอเลยเหรอ
เลเซอร์โดนครั้งเดียวตายโถ
มาถึงเลเซอร์แดงอะลงเดินครั้งเดียวตายไงชินกับเลเซอร์ม่วงมากเกินไป
เราโดนเลเซอร์ อ่ะเราบังหน้าจอนายเราบัง
งั้นเดี๋ยวไปรอด่านต่อไป เดี๋ยวไปรอด่าน75นี่ซีโอโดนัทคุงจอยเข้ามา โอเครอ
ตั้งแต่
คลิปนี้จะเป็นคลิปนานเลยนะครับจะเป็นคลิปแบบรวมทีจบคือเป็นคลิปที่แบบจบเลยนะครับ
เช็ค
จบในแบบนี้เลย
ไม่อยาก
คือถ้ามันเป็นคลิปนานๆมันจะเกี่ยวไหมว่าจะตัดช้า ไม่เกี่ยวเหรอโอเคงั้นสนุก
ผมคิดว่าจะบอกว่าให้ตัดเยอะ
จะปีนทำไม ไม่ต้องปีน
มันทำยังไงทำให้
กระโดดไปปกติ
อ๋อ ให้ตกแต่งอ่ะเราตก
โดนรูปดาวกระโดดให้มันโดนตรงที่ดาวมันยื่นออกมาให้ อ้าว สนุกด่านนี้สนุก โกง
ขาด
อ้าว
โดดไม่ถึง อ้าวเรานึกว่าโอ้เรานึกว่ามันกระโดดตรงนี้ได้
คลิปนี้มันก็จะนานนะครับ ต้องบอกไว้เลยแค่นี้แหละว่ามันต้องนาน ข้ามมาเลย
เกือบโดน อ้าว
เพราะคลิปนี้จะเอาให้จบแบบนี้เลยแต่ เดี๋ยวจะมี fast forward ด้วย เอ้า
นาย
มีตรงนี้ก็ไม่บอกดีๆเอาโอเคไอตัวโรบอก ไปทางดีๆนะถ้าไปไม่ได้จริงๆ ไปทางดีๆเถอะ โอเคไปทางดีๆเถอะ
โดน
รู้ชะตากรรมเลยว่าล่วงเพราะอะไร ถึงเขาจะมีทางดีๆให้เล่นก็ไม่ต้องไปก็ต้องไปทางเกรียนๆแต่จริงๆก็เคยผ่านได้ โอเคไปทางดีๆตรงนี้ไปทางดีๆเถอะ เฮ้ยไอปุ่มกระโดด สุดเล็ก เฮ้ยเนี่ยคือพอไปได้มันก็จะพาตกงั้น ไปทางดีๆบอกแล้ว บอกให้ไปทางดีๆ
เราที่เราผ่านตรงนี้ไม่ได้ โอ้ยแม่
อ๋อ ผ่านตรงนี้ไม่ได้เหรอ อ้าว
โคตรยากเลย
งั้นได้เวลา งั้นเดี๋ยวไปด่าน85แล้วขอจบตัดเป็นจบคลิปดีกว่าตัดสินใจแล้วนะครับไม่รวมคลิป เดี๋ยวจะอาจจะเอาไปทำเป็นรวมทีหลัง โอเคไปจบ86ง่ายๆ โอเคนะครับจบอัน EP แรกไป